อุ้ยแล้วแล้วมากินเลยทุกคน หิวเขาแต่แบบเขานี่ก็เหนียวแห้ง อือหือ ข้าวเหนียวอย่างแรง อย่างแรง เขาติดมือปะนั้น อือหือ เข้ามาแล้ว ซิมผักเลย อือหือ เนี่ย มื้อช่วยนี้กินบ่มื้อ มื้อเช้าเลยเนาะ มื้อช่วยเนาะเพราะว่าบ่ได้กินข้าวเช้าแล้วมากินข้าวสวยแทน คันสิเอาทิมก็เสียดายเพราะว่ารสชาตินี้สุดยอด มักหลาย เบิ่งซิมอื้อก่อนเด้อ อือหือ มาอื้อกรอบๆ กินผักใส่หลายๆ อยู่เลยบ่ แบบสิพูดมาแต่หน้า เอามาแต่ส่วนหรอก จำ เหมือนชมซื้อข้าวเหนียวหรือว่าข้าวเหนียวแท้ๆ อือหือ เนี่ยอะไร ว่าจะไลฟ์อ่าโมงนี้น่าจะบ่มีคนเบิ่ง โมงเนี้ยคนกำลังเฮ็ดของกินบ่ แต่เฮากินข้าวแล้ว <laughs> ลืมเอิญกินทุกคนมาเด้อมากินข้าวนำกิ๊กไว้ กินข้าวนำกิ๊กสาวลาวเด้อ กิ๊กสาวลาวพาเฮ็ดพาทำกิ๊กผู้สาวไทยบ้านเนาะ ก็สไตล์บ้านๆนี่เนาะจึงเอิ้นตัวเองว่าผู้สาวไทยบ้าน ไปติดตามกัน อี พี หน้าหรือคลิปต่อไปนะว่าเราจะพาไปเห็นยัง คลิปนี้ลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย